สวัสดีครับสวัสดีแม่ครูรดานะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็ไม่ได้เดินทางไปหาแม่ครูรดาที่บ้านนะครับ
ค่ะลูกไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
ครับผม
คือสถานการณ์แบบน่าเป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ
เอ อ สถานการณ์น่าเป็นห่วง
สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ลูกเอ้ยหวาดผวาเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ เผื่อเขาบอกให้อพยพจะได้เอาอุ้มแมวหนีทันอย่างนี้ยครับแม่ครูรดา
จ้า
<laughs> ครับอ๋อแล้วเห็นอันแม่ครูรดาบอกว่า มีลูกลูกอพยพไปอยู่กับแม่ครูรดาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ยลำบากเลยเนาะแม่ครูรดาเนาะ
จ้าลูกก็เนาะลูกก็กลัวทางนู้นเนาะทางละหารทรายอ่ะลูก
ไม่เป็น อ๋อ
แค่ 3 กิโลเองจ้ะ
ครับครับ ไม่เป็นอันได้ทำการทำงานเลยเนาะแม่ครูรัตดา
จ้าลูก
ครับเนาะยังไงก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ติดชายแดนแล้วก็ทหารปลอดภัยเนาะ
ก็ให้ปลอดภัยทุกคนทุกท่านเนาะทหารทุกนายก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ
ครับผมขอให้อันบารมีองค์ปู่องค์ย่าคุ้มครองเนาะ
จ้านั่นแหละให้ปู่ช่วยลูกหลานทุกคน
ครับ
ชาวไทยทั่วทั้งประเทศเนาะลูก
อืม ครับ อืมครับวันนี้ก็เอาเป็นวิดีโอคอลจะได้เห็นหน้าแม่ครูรัตดาด้วยเนาะ
จ้า
ครับเพราะ FC ก็คอมเมนต์แล้วก็ถามกันเข้ามาอยู่บอกให้ขอแนวทางแม่ครูรัตดาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะลูก
ครับแม่ครูรดาหลังจากเลขออกมาปู่ท่านมาบอกอะไรไหมครับแม่ครูรดา
มาค่ะ
อ๋อ
คือฝันว่าได้เข้าไปในถ้ำ
ครับ
ทีนี้ก็ไปเห็นเหมือนโพรงน้ำไหลอ่ะเข้าไปน่ะ
ครับ
จ้ะ ทีนี้ ได้ยินเสียงว่าให้ไปเอากำไล
ครับ
ก็ไปเอากำไลก็มีพญางูใหญ่นั่นแหละแม่ก็ไปเอากำไลเป็นเขียวมรกตเห็นเลขอยู่ในนั้นน่ะในวงข้างในอ่ะ74
อืม 74
74
จ้ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ อ๋อเป็นเลขคล้ายๆกันกับที่แม่ครูเห็นบนตัวองค์ปู่พญางูใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
อ๋อ
งวดนั้นมัน92
เออแต่ว่างวดนั้นมันออก91
อ๋อ91นะคะ192ที่แม่ครูเห็น
เอออันนี้เห็นเป็น74 2ตัวใช่ไหมครับแม่ครูรดา
ใช่
อ๋อครับแล้วยังไงต่อครับแม่ครูหลังจากที่เห็นตัวเลขแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ก็แค่นั้นเลยลูกเห็นตัวเลขก็แม่ก็ปลุกอย่างนี้นะคะ
อ๋อก็เลย
อ๋อ
ก็ตื่นฝันจะฝันสั้นๆ
ตื่นเลย ค่ะ
แล้วก็เมื่อวันที่25ก็ได้ไปลำเนาะ
ครับ
ค่ะ
แก้บนคือไปปล่อยที่ตำหนักปู่เทพก็คือ826หวยออก26นะคะ
อ๋อ
ทีนี้ก็ไปจ้ะก็ไปซื้อผลไม้ไป ไหว้ ไปรำ ถวายองค์ปู่ท้าววิรูปักโข
ครับ
ทีนี้ก็ลงไปก็ไปเห็นเลข 289ก็ตัดเล่นด้วยนะคะ2889แบบนี้นะคะเหมือนงวดก่อน
289
อ๋อ
ก็ลำก็เห็น826กับ705
อ๋อ
แต่ไม่มา 705เนาะแม่ปล่อยกับลูกคือ705แต่826แม่ไม่ได้ปล่อยเนาะลูกงวดนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อครับครับผม
จ้ะ แต่ก็มา8ก็มา26
ครับ
จ้ะ
อ๋อแต่ว่าของงวดนี้ของงวดนี้ได้289ใช่ไหมครับแม่ครูรดา
ทีนี้ จ้ะ289แล้วหลังจากที่แม่มาจากตำหนักปู่เทพเนาะทีนี้ก็ได้ประมาณ คืนหนึ่งเลย ทีนี้แม่ฝันตอนประมาณตี 3นี่แหละ
ครับ
ฝันว่าไม่รู้คนทำอะไรเยอะแยะเลย เหมือนงานอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็มีเสียงผู้ชายตะโกน1001แต่เลขก็ไม่สวยเนาะเลขนี้นะลูก
ค่ะ
อ๋อครับ
ตะโกนบอก1001 1001นะบอกอย่างนี้นะลูก
โอ้
ครับ
ค่ะ ตะโกนบอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตะโกนบอกไม่รู้เขาทำอะไรคนเยอะแยะเลยไม่รู้ว่างานอะไรนะเห็นคนใส่ชุดขาวกันนะลูก
ค่ะ
ครับ
ก็มีเสียงผู้ชายนะตะโกนบอก1001 1001นะเขาว่าอย่างนี้นะ
โอ้ค่ะ
อืม แล้วมีคนได้ยินกับแม่ครูรดาไหมครับเลขตัวนี้ ในฝันนะครับ
ในฝันเหรอ
ครับ
คือคนชุลมุนกันเยอะแยะนะลูกไม่รู้ว่าใครได้ยินไม่ได้ยินแต่แม่ได้ยิน
อ๋อ
แต่แม่ได้ยินเสียงชัดเจ๋วเลย
ค่ะ
ครับ อืมหรือว่าอาจจะออก10หรือเปล่าครับแม่ครูรดา
อืม
ก็นั่นเลยลูกเนาะเป็นแนวทางเนาะความฝันเนาะลูกเนาะ
อืม
ค่ะหรือว่า
ครับ
พ่อแม่แม่ FC
ปู่มาบอก ค่ะ
จ๋า
อืม
หรือว่าปู่อาจจะมาบอกก็ได้นะคะ
ก็นั่นเลยลูกเอ้ย
ปู่ดำเนาะแล้วก็ปู่แปดศอกนะคะ
อืม ไม่แน่อาจจะเป็นเสียงของปู่ท่านก็ได้ท่านเนรมิตตัวมาเป็นใครก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่ครู
จ้านั่นแหละลูกแม่ก็คิดว่าแบบนั้นแหละเนาะช่วงมันเวลานี้แหละเวลานี้แหละที่ปู่มา
ค่ะ
ให้โชคลาภเนาะตอนที่ปีที่แล้วนะเนาะลูกเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละก็คือแม่ก็เลยว่าโอ้หนอสงสัยน่า จะปู่เลยดูไปแล้วนะถ้าฝันแบบนี้นะ
ค่ะ
ไม่มีใครหรอก
ครับ
ถ้าฝันมาบอกเลขแบบนี้นะ
ค่ะ
อืมครับ
น่าจะเป็นปู่ดำปู่พญางูใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ใช่ปู่พญางูใหญ่ปู่ดำนี่แหละแม่ว่า ขอให้มาอีกขอให้เข้าเถอะเนาะลูกเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ แล้วเสียงผู้ชายที่คุณแม่ได้ยินเสียงเป็นคนแก่หรือว่าคนหนุ่มครับแม่
ก็ไม่แก่เท่าไหร่นะลูกอันนี้ไม่ได้ยินไม่ใช่เสียงคนแก่มากนะลูกนะคือวัยกลางคนนี่แหละลูก
ครับ
ประมาณอายุ60 70ประมาณนี้แหละไม่แก่มากเท่าไหร่นะ เสียงมาบอกนะ1001บอกสองครั้งอ่ะลูก
อืมค่ะบอกตัวกลับด้วย
นี่แม่ก็ตื่นเลย ฝันไม่เคยยาวหรอกฝั
ค่ะ
นสั้นๆ
ก็ถือว่าฝันดีมากเลยนะคะ
อืม1001 1001ด้วยใช่ไหมครับแม่ครูรัตดา
ใช่บอกเลย1001 1001นะว่าแบบนี้นะลูกมีนะด้วยนะ
อืม
อืม
นะ1001 1001นะ
ค่ะ
แม่ก็สะดุ้งเลย
ก็ท่านผู้ชมก็ต้อง
ตื่นมาเลยสะดุ้งเลยฝันสั้นๆแล้วก็สะดุ้งเหมือนให้เราจำได้อ่ะ อย่างนี้นะลูกเหมือนจะ
ค่ะ
ให้เราจำให้ได้แบบนี้นะ
ครับ
แล้วก็ปู่ย้ำด้วยให้กลับอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่1001บอกอย่างนี้
อืม พอดีเลยอัน แอดมินน้องหยิบลอตเตอรี่ไปแล้ว10 <chuckles> 610บ่
610แต่ว่า01ไม่มี
เออมีแต่610ไปตรงกับ
โอ้
ตรงกับความฝัน
เลขแม่ครูรัตดา เออ
ตรงกับความฝันแอดมิน
เลขตัวเดียวกันเนาะ 1001 เนาะ
ตัวเดียวกันเลย
ค่ะ เพราะว่าแอดมินก็ฝันได้10ค่ะ
อืม อืม
โอ้ลูกทำไมตัวเดียวกันให้มาเถอะเนาะลูกเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับ อืมไม่แน่นะครับผมเพราะว่า เดือนนี้ก็เป็นวันสำคัญด้วยเนาะ
ค่ะไม่แน่
ไม่แน่อาจจะออกเป็นเลขตัวนี้ก็ได้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเลขตัวนี้นะไม่อั้นด้วยแต่ว่าเลข28นี้น่าจะอั้นนะครับแม่ครูรัตดา
ค่ะ
ใช่น่าจะอ่านเป็นวันเกิดของในหลวงใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
หาไม่มีแล้วนะคะ 28
เออหา 828นี่หาไม่มีแล้วครับแม่ครูลัดดา
จ้ะ
ถ้าหา28ไม่ได้ก็หา89ก็ได้เนาะ
ค่ะ289
ใช่89 89ก็อั้นตลอดเลยลูก
อ๋อครับโอ้ยเจอแต่เลขดังเนาะงวดนี้
ค่ะ ไม่แน่อาจจะไม่อั้นก็ได้ที่
ค่ะ
เออ
งวดนี้ไปดัง 28
8 9 ครับอันก็ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ครูขอให้ปู่ดลบันดาลให้มันเข้าสามตัว
ขอให้เข้าขอให้เลขที่ปล่อยไปนี่ก็เนาะลูกเนาะออกเนาะเลขก็ไม่เยอะตัวหรอกงวดนี้ค่ะพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
FC เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ อืมแล้วแม่ครูมี
ยายแดงจะไม่ปล่อยเลขเยอะให้ปู่มาให้เน้นเน้นเป็น ตัวสองตัวเนาะ
ครับผม
ล่างบนอย่างนี้นะไม่ต้องปล่อยเยอะไม่มีงบไม่มีทุนเนาะต่างคนต่างลำบากเนาะลูกเนาะช่วงนี้นะ
ครับ แล้วแม่ครูมีแนวทางเพิ่มอีกหรือเปล่าครับแม่ครู
ไม่มีลูกมีแค่นี้เลยลูก
อ๋อค่ะ
อ๋อครับผม
289ก็อย่าลืม286แม่นบ่ค่ะ
แมน86กับ89กระดกหัวเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ อืม ครับคิดว่าแม่ครูจะ คิดว่าใกล้ๆวันออกนี่แล้วปู่ท่านจะมาบอกเพิ่มอีกไหมครับแม่ครู
น่าจะไม่มาหรอกลูกน่าจะแค่นี้เลยลูกเพราะว่า คือฝันก็ว่าปู่ก็มาบอกมาให้เห็นสองรอบแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ที่ว่าได้กำไรให้ไปเอากับปู่พญางูใหญ่เสียงนะเสียงคนแก่นะให้แม่เดินไปเอานะ
อื
ค่ะ
อ๋อค่ะ
มครับ
เป็นกำไรเขียวมรกตอย่างสวยเลย
อืมครับผม
หรือว่าถ้าคุณแม่ฝันไปฝันแบบว่าวันออกหรือว่าวันใกล้ออกก็โทรบอกแอดมินหน่อยนะคะแม่
จ้าลูกวันนี้29เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่
29
ผม
ค่ะ
30 31ใช่เหลืออีก2-3 วันอีกค่ะ
เผื่อปู่มาบอกเพิ่ม
ได้ค่ะถ้าแม่ฝันเพิ่มยังไงเดี๋ยวแม่จะโทรบอกนะลูกนะ
ค่ะ
ครับผม
เผื่อปู่ให้เพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แล้วแม่ครูระดาชอบตัวไหนมากที่สุดคะแม่
แม่ชอบเหรอลูกแม่ชอบ289นะลูกนะ
อ๋อ 289
อ๋อค่ะ
แต่อย่าเอาไอ้นั่นของแม่เลยแล้วแต่ FC เนาะพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วแต่คนชอบนะลูกเนาะแต่แม่ชอบ89
ครับ ครับใช่ครับผมแล้วแต่
ค่ะ
FC เลยเนาะแม่เนาะ
อืม
ใช่89กับ289ก็ตัดเล่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อันมัน
เพราะว่าเลขอ่ะถ้า3ตัวนะเหมือนกับ826ปล่อยที่ตำหนักปู่เทพลำก็เห็นเลขลอยมาเหมือนกันอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
826ก็มา26นะคะก็ตัดเล่นเอาค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็74แล้วก็1001
อืม
74เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
แล้วก็89 ตรงกันกับเลขหลานงวดที่แล้วด้วยนะคะคุณแม่
หนึ่ง ใช่ค่ะมันตรงกันกับเลขหลาน
อืมน้องอานนท์พูดว่ายังไงนะคะแม่
ไม่เอา ตอนงวดที่แล้วน้องอานนท์บอก389ทีนี้ไม่ออก
เออ
อืมค่ะไม่แน่ละงวดนี้หรือเปล่าคะแม่
ทีนี้ก็มันเข้ากันกับงวดนี้แม่ปล่อยงวดนี้
ค่ะ
โอเคเนาะท้ายคลิปยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูลัดดามากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครูลัดดาครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค
อืม
ะ
่ะ ค่ะ
ครับผม นะครับก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่ครูลัดดานะครับผมโค้งสุดท้ายเนาะเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ